สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา7โมงเช้าค่ะ แล้วเป็นยังไงก็ตื่นเช้าแท้มื้อนี้มื้อนี้เด้อค่ะ มีโอกาสแบบพิเศษสุดๆเลยก็คือแม่ครูเด้อค่ะ อาจารย์บังออนศรีโยธาหรือว่าผอ แล้วเป็นผอหรือว่าผอเนี่ยนะทุกคนค่ะเอบ่แน่ใจเอเคยเรียนอยู่โรงเรียนสันติวิทยาสรรค์ค่ะ แล้วไปที่นี่แม่เราเกษียณทุกคนค่ะเราจะเกษียณภายในเดือนนี้แล้ว แต่ไปที่นี่วันที่26นี้ เราก็สิบ่ได้สอนแล้วมื้อนี้วันที่เท่าไหร่นะ มื้อนี้วันที่25แล้วมื้ออื่นเราก็บ่ได้สอนแล้วก็เลยว่าแม่เราเลยทักมาว่าเราอยากให้หนูใกล้ไว้ ไปขึ้นไปเว้าอยู่หน้าเสาธงให้แม่แน่เราอยากพ้อหน้าเราอยากพ้อหน้าหนูเราอยากพ้อหน้าไอ้ไว้มื้อนี้หนูก็เลย ลืมบ่ได้นั่นก็คือนี่เลยจ้ะ พกคอลลาเจนไปพร้อมว่าจะเอาไปให้แม่บังอ่อนเด้อเอาไปให้คุณครูเด้อค่ะให้คุณครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ นี่ เอามากทองคำแล้วก็ครีมกันแดดค่ะขาดบ่ได้เพราะว่าหน้าเสาธงเฮา มันนั่งตากแดดเด็กน้อยเนี่ยน้องสิลองซุ่มแจกเบิ่งได้ไป4ขวดค่ะเพราะว่าตอนนี้สต็อกใกล้เบิดแล้วก็เลยได้4ขวดเพื่อที่จะเอาไปแจกน้องๆหนูจะเอาของฝากไปให้ก็คือต้นไม้ค่ะน่าจะเป็นดอกกุหลาบแต่หนูยังเลือกบ่ได้เลยว่าหนูจะเอาดอกกุหลาบดอกใดเพื่อที่สิเอาไปปลูกกับแม่บังอ่อนเนาะทุกคนค่ะเอาไปปลูกอยู่โรงเรียนสันติวิทยาสรรค์ที่หนูเคยเรียนนี่แหละหนูอยากให้มันเป็นความหมายที่แบบสื่อถึงความฮัก แล้วก็ความทรงจำ ให้มันเบ่งบานกลิ่นหอม งดงาม ให้น้องๆได้เดี๋ยวเห็นปุ๊บจำได้เลยว่าเอ๋มิรากับอาจารย์บังออนเป็นคนปลูกต้นนี้เด้อไปโรงเรียนยามใดก็ขอให้เห็นต้นไม้ต้นนี้ ไปเลือกกันเลยค่ะว่าเขาจะเอาต้นใดไปฝากอาจารย์บังออนค่ะต้นเดี๋ยวจะเอาต้นนี้แหละ ไปปลูกที่โรงเรียนสันติวิทยาสรรค์ก็ถ้าใครเห็นนะคะ ก็ฝากรดน้ำหรือว่าดูแลน้องด้วยนะ
ไม่พร้อมสำหรับปิดภาคเรียน แล้วพรุ่งนี้ต้องมาไหมหมอต้น ดูห้องเลยนะลูกมปลาย ที่มปลายเหมือนกันนะคะ กองไว้มุมใดมุมของห้องได้ ถ้าของไม่ในช่วงปิดภาคเรียนนะคะโต๊ะเก้าอี้นะคะเปิดเทอมเราแม่ขาวค่ะ โอเคค่ะเชิญพิธีกร
นี้ขอเรียนเชิญท่านผู้การขอเรียนเชิญน้องเอ๋มิรา อ้ายผาแดงเรียนเชิญท่านรองแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะกราบเรียนทุกท่านนะคะท่านผอรองผอ แล้วก็เด็กนักเรียนทุกคนนะคะโอ้โหวันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าครั้งหนึ่งจะได้กลับมายืนอยู่ตรงนี้ พูดแล้วก็จะร้องไห้ค่ะ ต้องขอบคุณ แม่บังออนนะคะ ตลอดที่ผ่านมา คือถ้า น้องๆติดตามพี่น้องๆก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าแบบที่ผ่านมาพี่เจออะไรบ้างเนาะ ตอนเรียนหนังสือตั้งใจเรียนนะ แต่พอมีแฟนก็คือ ชีวิตมันเปลี่ยนไปมากๆเลย แล้วพอวันหนึ่งมันเกิดวิกฤตหรือว่าอุปสรรคเข้ามาในชีวิต มันแทบจะมองไม่เห็นกำลังใจเลยว่า ไม่รู้ว่าจะเดินต่อยังไง สิ่งที่ทำให้เรา ท้อแท้ที่สุดคือเราไม่มีใครอยู่ข้างๆเงินไม่มีความรู้ไม่มี เราไม่รู้เราจะไปต่อยังไง จน มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ ฉุดพี่ขึ้นมา แล้วก็บอกพี่ว่าสักวันหนึ่งลูกเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ตอนนั้นไม่เชื่อเลยว่ามันจะผ่านไปได้ แล้วแม่ก็บอกว่า ถึงเราจะเป็นคนพุทธ แต่น้องๆรู้ไหมว่า พระพุทธเจ้ามีจริง แม่บอกว่า น้องคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้แล้วก็ พระเจ้าจะช่วยให้น้อง ผ่านเรื่องราวชีวิตไปได้ แล้วพี่นอนร้องไห้อยู่ในห้องนอน พี่แทบจะ ไม่มีชีวิตอยู่ต่อแล้ว แต่ก็มีผู้หญิงคนนี้ ที่เข้าไปหาพี่ที่บ้าน เข้าไปโอบกอดพี่ถึงในห้องนอน แล้วก็บอกพี่ว่า ถ้าหนูไม่มีชีวิตอยู่ต่อ ใครจะดูแลลูกหนู ซึ่งมันจริงมาก น้องๆคะ ถ้า วันหนึ่งตอนนี้เรายังเป็นลูกเราไม่เข้าใจ แต่ถ้าตอนไหนที่เราโตเป็นแม่แล้วเราจะเข้าใจคำว่า ไม่มีใครรักลูกเราเท่าเรา เพราะฉะนั้นเราต้องมีชีวิตอยู่ต่อ เพื่อลูกของเรา พี่ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนนะคะ ไม่ต้องเรียนเก่งมากก็ได้ค่ะ แต่ขอให้น้องๆตั้งใจ ไม่ต้องเป็นเจ้าคนนายคนก็ได้ แต่เฮาสิเป็นเจ้าภาพหมอลำเนาะ <laughs> ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อน้องๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณโรงเรียนสันติ ขอบคุณที่เฮ็ดให้ เอ๋มิราได้มายืนอยู่จุดนี้กว่าสิผ่านมาได้ น้องๆฮู้บ่ว่าเป็นหยัง เอ๋มิราคือฆ่าบ่ตาย คำนี้คือใส่ได้ตลอดเลยว่าเอ๋มิราฆ่าไม่ตาย เพราะพี่ยึด คำว่า พี่จะเป็นคนดี ใครจะทำชั่วกับเรา แต่เรา อย่าชั่วเหมือนเขา ขอให้น้องๆจำคำนี้ไว้นะคะ ขอให้น้องๆสู้ๆ พี่เป็นกำลังใจให้ มีอะไรหรือว่าอยากให้พี่ช่วยอะไร น้องๆทักหาพี่ บอกพี่ปรึกษากับพี่ได้เลย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคุณครูสุขุมสุขคนนะครับเรียนครับผม เรียน เป็นคนดีของพ่อของแม่กับพ่อครับผมนะ ก็ขอบคุณหลายๆครับผมวันนี้ให้ได้บอกคำสอนเนาะขอบคุณหลายๆครับผม
คิดถึงวันเวลาเก่าๆเนาะภาพจำที่มีต่อพี่เอ๋พี่เอ๋เป็นม.6 รุ่น 22 ต่อจากคุณครูต่ายความทรงจำของแม่เหมือนกัน ขอบคุณที่เคยโอบกอดขอบคุณที่เคยเช็ดน้ำตา ขอบคุณที่ผ่านเรื่องราวทั้งดีทั้งร้ายมาด้วยกัน ก็ขอให้ลูกทั้งสองได้เติบโตไปเป็นดวงดาวบนท้องฟ้าอย่างที่ตั้งใจนะคะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพี่ทั้งสองค่ะ ขอบคุณดอกไม้สวยๆลูก
ค่ะก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมที่เป็นส่วนของพิธีการในช่วงเช้านี้นะคะค่ะและ หนึ่งวันที่สำคัญในวันนี้นะคะก็ถือว่าพวกเรานักเรียนทุกคนณที่นี้นะคะก็จะได้ร่วมกันแสดงความยินดีแสดงความรักแสดงความผูกพันที่มีต่อคุณครูที่จะได้มากล่าวคำลาในวันนี้นะคะค่ะโรงเรียนกุดจับประชาสรรค์นะคะจังหวัดอุดรธานีค่ะในการนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูนภสรไทยวิเคราะห์ด้วยค่ะ เรียนเชิญคุณครูได้กล่าวความรู้สึกกล่าวให้ข้อคิดที่ดีให้กับเด็กๆในวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ค่ะเรียนท่านนะคะคุณครูนภสรพาวิเคราะห์นะคะก็ได้มาบรรจุบ้านนี้เป็นบ้านหลังแรกนะคะ
รุ่นที่ไม่ค่อยได้คุยกันก็คือรุ่นที่คุณยาย เปลี่ยนตัวเองไปเป็น
คอลลาเจนค่ะคอลลาเจนเปรี้ยวค่ะ
ของน้องเฮ็ดเองเลย
ของแบบเองค่ะ บ่แต่งสีบ่แต่งกลิ่นค่ะบ่ใส่แป้งบ่ใส่น้ำตาลคอลลาเจนเปรี้ยวเลยค่ะ